สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมนะครับ หนึ่งคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer นะครับ ปี สองพันเจ็ด เครื่อง หนึ่งจุดหก ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่ใช่ ซี เอ็น จี นะครับ ตัวนี้สนใจราคาสด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันเจ็ด อ่า ใครสนใจจะผ่อนนะครับ คันนี้มาเลยครับ ให้ผ่อนเดือนละ สามพัน โดยประมาณนะครับ ให้ สี่ ปี ใครสนใจเจรจาสอบถามพูดคุยกันนะครับ เน้นให้โทรนะครับ ถ้ามีเงินดาววางเข้าไปหน่อย อื้อหือ ผ่อนยังก็จักรยานเลยครับผม ลองชมดูนะครับ ถ้าใครหารถเน้นเอาไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ confirm เลยว่าใช้งานง่าย ประหยัดดูแลสบายครับ อะไหล่เยอะข้อมูลหาดูได้เลยนะครับ ใน Lancer Club ใน Cedia Club ในแฟนเพจ Facebook นะครับ มีคนใช้เยอะนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ รถมันจอดอยู่ข้างในนะครับ ก็ถ่ายมาให้ดูน้อยนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครเน้นว่าหารถไว้ใช้งานทรงสวย ปีไม่ลึก แล้วก็ใช้งานง่าย ซีเดียตอบโจทย์ให้ได้ครับ และตัวนี้ให้ผ่อนนะครับ จริงๆถามว่าราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นี่สูงไหม จะบอกเลยเมื่อเทียบปีไม่สูงครับ ว่าลองเทียบกับพวกในส่วนของ Toyota Honda นั่นราคาไปไกลกว่านี้ครับ อันนี้ สองพันเจ็ด นะครับ ราคาประมาณนี้ถือว่ากำลังดีครับ บางทีถ้าไม่ใช่เงินผ่อนมันอาจจะตกลงไปเป็นเงินสดก็ประมาณนัก แปดเก้าหมื่น แสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นเงินผ่อนนะครับ เขาจัดการให้เราพร้อมสับ ใครจะเน้นเอาไปใช้งานอย่าคิดมากครับ เอาไปใช้เลย คุ้มครับ ดูแลง่ายเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายนะครับ นี่นะครับ ทรงสวยๆสีสวยๆประวัติดีนะครับ รถบ้านไม่เคยชนหนัก ไม่น้ำท่วมนะครับ ลองชมใครสนใจดูเลยนะครับ